สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องราอาร์ตทาง YouTube วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ รูปภาพที่ขึ้นรา เกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีแก้ไขยังไงไปชมกันเลยครับ
ครับก็มาชมกันเลยครับว่า รูปภาพที่ขึ้นราเป็นยังไงครับ เนี่ยภาพนี้ก็ใช้เวลาเขียนมา ก็อยู่มาเป็นเกือบปีแล้วครับภาพนี้ก็เนี่ยครับเวลาราขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้เชื้อรา การที่เชื้อราขึ้นก็มี หลายปัจจัยนะครับ ก็คือ มาจากละอองฝน ถ้ารูปภาพอยู่ที่มันเป็นที่เปิดแล้วก็เวลาฝนตกก็มีละอองฝน เพราะว่าผ้าใบนี้ของผมที่ใช้ก็ค่อนข้างจะหนายิ่งหนายิ่งผ้าใบหนาก็ยิ่งซึมซับ พวกความชื้นได้ดีเชื้อราก็จะขึ้นได้ดีครับเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นจุดขาวๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย ก็จะเป็นด่างถ้าขึ้นเยอะก็จะเป็นป้านใหญ่ๆขาวๆ ใหญ่ๆครับมันเนี่ยครับ มันก็จะเป็นฝุ่นๆนะครับเกาะแล้วมันก็จะคล้ายกับพวกแป้งเนี่ยครับ เนี่ยครับ ภาพนี้เป็นหลวงปู่ดูครับหลวงปู่ดูที่วาดให้ลูกค้าแต่พอดีเวลา นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังของรูปภาพนี่ครับ เวลาราขึ้นรูปภาพนี้ก็จะ มันจะเข้าจากทางด้านหลังของ เฟรมผ้าใบนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเป็นสีน้ำมันก็คือกั้นสีน้ำมันเหมือนเคลือบผ้าไว้อยู่แต่ว่าด้านหลังของภาพวาดสีน้ำมันนี่ก็มันเป็นผ้าครับก็คือเชื้อราก็จะมาเกาะอยู่ข้างหลังครับเนี่ยครับ ก็จะมาเกาะอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยก็จะเป็นวงๆอยู่อย่างเงี้ย สาเหตุที่ราขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือในห้องที่มีความชื้น หรือว่า ห้องที่อยู่ชั้นล่างสุดนะครับชั้นที่เป็นชั้นที่ติดกับพื้น ไอความชื้นจากพื้นอ่ะถ้าพื้นที่ปูกระเบื้องไม่ดีพอหรือว่า รักษาความชื้นได้ไม่ดี ยิ่งเนี่ยครับทางที่ดีก็คือปิดหลังรูปภาพไว้อย่างภาพนี้ผมก็ใช้ไม้กระดานปิดอันนี้เป็นกระดานนะครับที่ปิดเนี่ยครับ ก็ขั้นตอนที่จะทำความสะอาดหรือว่าเชื้อรา ไล่เชื้อราให้ออกไปก็คือเอามาปัดฝุ่นก่อนครับปัดเชื้อราก่อน ปัดให้มันออกจนหมดนะครับที่เป็นฝุ่นๆนะครับ เวลาเรานำภาพไปปัดเราควรไปปัดไกลๆไกลๆจากบ้านเราหรือว่าไกลๆจากรูปภาพอื่นนะครับ เพราะว่าละอองของสปอร์เขาเรียกสปอร์ของเชื้อราเนี่ยถ้าคลุ้งไปติด รูปภาพหรือว่าไปติดเสื้อผ้าหรือว่าไปติดอะไรต่างๆที่อยู่ในบ้านเราอ่ะ ก็จะทำให้ขึ้นราครับเพราะว่าถ้าโดนสปอร์ที่เป็นฝุ่นๆนี้ถ้าปลิวไปเกาะเวลาโดนความชื้นมามันก็จะกลายเป็นเชื้อราขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปัดก็เอาไปปัดห่างๆบ้างแต่ผมนี่ทำให้ดูก็ ปัดใกล้ๆแกลเลอรี่ผมหน่อย ก็ทำให้ดูก็ถ่ายให้เห็นความชัดก็เอาถ่ายในร่มเนี่ยครับก็ไม่ได้ไปไกลมากเนี่ยครับปัดด้านหน้าแล้วก็มาปัดด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ปัดออกให้หมด เวลาเชื้อราขึ้นนี่อย่าไปตกใจนะครับมันมีทางแก้ไข ช่วงนี้เชื้อราขึ้นเพราะว่าฝนพายุเข้าตกชุกมาก ก็เลยความชื้นในอากาศมีมากและความชื้นน้ำที่อยู่ใต้ดินอ่ะมันมีมากก็เลย ระเหยขึ้นมาใต้พื้นห้องหรือว่าความชื้นตอนฝนตก ละอองฝนคลุ้งมาติดก็ทำให้ เชื้อรา ผ้าใบโดนความชื้นแล้วก็เชื้อราก็มาเกาะได้ครับ เนี่ยครับ ก็เชื้อราที่ขึ้นนี่ก็ขึ้นช่วงหน้าฝนเนี่ยครับฝนตกชุก พอหมดหน้าฝนก็ไม่มีเลยครับพอหมดหน้าฝนแล้วก็เชื้อราก็จะไม่มีเลย ขั้นตอนนี้ก็จะมาเช็ดใช้ผ้าที่มีความนุ่มครับเป็นผ้าขนหนูก็ได้ หรือว่าเสื้อที่เราไม่ใช้ที่มันมีความนุ่ม มีความเป็นฝ้ายที่มีความนุ่มครับแล้วก็เอาไป ซักกับน้ำชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดที่เป็น เชื้อราที่ยังเกาะอยู่ที่เป็นฝุ่นแป้งนะครับเช็ดออกให้หมด เนี่ยครับค่อยๆเช็ดไป สีน้ำมันนี่สามารถโดนน้ำได้นะครับสามารถที่จะเช็ด ทำความสะอาดได้โดยใช้ผ้าที่มีความนุ่ม ก็ถ้าผ้าต้องดูนะครับว่าเสื้อเรามีเข็มกลัดหรือเปล่า มีเข็มกลัดหรือว่ามีกระดุมหรือเปล่าผ้าที่เราจะใช้เนี่ยครับมีซิปหรือเปล่าถ้าไปหยิบผ้าที่มันมีเผอิญว่ามีซิปหรือว่ามีกระดุมมาก็เช็ดเข้าไปก็อาจจะทำให้รูปภาพเสียหายได้ครับเนี่ยครับ พอเช็ดด้านหน้าเสร็จผมก็มาเช็ดด้านหลังนะครับเช็ดด้านหลังก็คือเช็ด พวกฝุ่นที่เป็นเชื้อราที่เกาะอยู่ครับก็เช็ดออกให้หมด ก็ค่อยๆเช็ดไปครับค่อยๆเช็ดไล่ไปให้ทั่ว เนี่ยครับ ค่อยๆเช็ดไป ก็สาเหตุที่ รูปภาพขึ้นราก็เพราะช่วงนี้นะครับยิ่งปีนี้มีฝนตกมากชุกมาก2 ปีที่แล้วรูปภาพก็ไม่มีเห็นขึ้นรานะครับเพราะว่าฝนมันน้อยครับ แต่มาปีที่แล้วกับปีนี้ รู้สึกว่าพวกแกลเลอรี่ผมอยู่กลางแจ้งครับก็มีขึ้น ราอยู่หลายรูปภาพเหมือนกัน แต่ผมก็แก้ไขโดยการนี่ครับการเช็ด การเอามาทำความสะอาดแล้วก็เช็ดเนี่ยครับ ปัดฝุ่นแล้วก็เช็ดอันนี้คือเช็ดเสร็จเราก็มาซักผ้า ซักขยี้ผ้าให้มีความสะอาดให้ ฝุ่นอันเก่าที่มันเกาะออกให้หมดเราก็จะมา พอซักเสร็จเราก็จะไปเช็ดครั้งที่สองรอบครับคือต้องเช็ดสองรอบ ครับบิดผ้าให้แห้ง บิดให้มีความ หมาด พอประมาณนะครับ ก็ไม่ถึงกับบิดจนแห้งเลยมันบิดยังไงก็ไม่แห้งครับผ้าก็คือบิดให้หมาดนะครับ เนี่ยครับ ก็บิดให้แห้ง ไม่แห้งแต่ว่าให้หมาดๆนะครับ เนี่ยครับ ก็มาเช็ดรอบที่สองก็ค่อยๆเช็ดไปไล่ไป ภาพนี้เป็นภาพของ หลวงปู่ดูวัดสแกครับที่ผมวาดให้ ทางออฟฟิศที่อยู่ในตลาดที่ผมมาเปิดแกลเลอรี่นี่ครับก็วาดให้เจ้าของตลาดเขามาสั่ง ก็เขียนให้ด้วยราคาที่เป็นกันเองครับกับเจ้าของตลาด ก็ติดมาได้ก็ปีกว่า ก็เผอิญว่า พักนี้ฝนตกชุก แล้วก็พายุเข้า น้ำที่พื้นที่ที่ผมอยู่ตรงตลาดนี้มันก็ ใกล้แหล่งน้ำนะครับเป็นที่ชุ่มน้ำพอดีเขามาถมทำตลาดนะครับพอดีความชื้นใต้ดินมันก็เยอะ ห้องที่เขาอยู่นี่มันก็มิดชิดนะครับค่อนข้างจะมิดชิดพายุอะไรมาก็สาดไม่ได้เพราะว่าเป็นออฟฟิศแต่ความชื้นที่ขึ้นก็คือขึ้นจากด้านล่างนะครับ ก็มาขึ้นจากด้านล่างก็เลยเกิดเชื้อราอันนี้คือเช็ดข้างหน้าข้างหลังเช็ดข้างหน้าเสร็จก็มาเช็ดข้างหลังนะครับอันนี้คือรอบที่สองนะครับ เนี่ยครับค่อยๆเช็ดไป ค่อยๆเช็ด หลังจากที่เช็ดด้วยผ้าเปียกแล้วก็มาเช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ เช็ดให้ทั่วๆโดยผ้าที่มีความนุ่มครับ ผ้าแห้งที่มีความนุ่มค่อยๆเช็ดไล่ไปเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่เช็ดด้วยผ้าแห้งเช็ดด้วยผ้าเปียกอย่างเดียวบางทีคราบของ เชื้อราก็อาจจะยังติดอยู่แต่พอเรามาเช็ดด้วยผ้าแห้ง ก็จะทำให้มันไม่มีคราบติดอยู่ครับเนี่ยครับค่อยๆเช็ดไปสังเกตว่าช่วงที่ขึ้นราจะขึ้นที่ ช่วงที่เป็นสีดำนะครับไม่รู้เป็นไรราชอบขึ้นสีที่เป็นสีออกสีดำ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสีดำทำจากคาร์บอนนะครับก็เลยเชื้อราอาจจะชอบ ก็เลยมาชอบขึ้นแต่ตรงที่ว่าเป็นสีดำๆส่วนที่เป็นผ้า ส่วนที่เป็นสีสว่างสว่างราก็จะขึ้นน้อยกว่าครับ เนี่ยครับราก็จะชอบขึ้นสีที่มันมีความทึบๆสีดำๆครับไม่รู้เป็นไรนะครับ สำหรับรูปภาพวาดสีน้ำมันเนี่ยนะ เนี่ยครับค่อยๆเช็ดไปค่อยๆไล่ไปให้ทั่ว ก็ พอดีที่ผมอยู่ที่รูปติดอยู่นี่คือเป็นที่ตลาดที่ มีความต่ำครับก็คือที่เป็นถมจากแอ่งน้ำครับพอดีความชื้นนี่จะขึ้นพอดีออฟฟิศอยู่ในที่มีความชื้นนะครับก็เลยเชื้อราก็ขึ้นจากข้างล่างใต้พื้นเนี่ยครับขึ้นมา หลังจากที่เช็ดเสร็จก็เอามาผึ่งแดด ก็หงายข้างหลังขึ้นนะครับหงายข้างหลังของรูปภาพขึ้นเนี่ยครับ นี่ผมเอามาผึ่งในท้ายกระบะครับเพราะว่ากระบะก็มีความสูงมีความปลอดภัยจาก สัตว์ต่างๆที่จะมาเดินเหยียบย่ำครับเนี่ยครับพอผึ่งเสร็จก็ ผึ่งก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่ครับหรือว่า 3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงถ้าแดดดีๆก็1 ชั่วโมงก็ได้ครับพอตากเสร็จก็เชื้อราก็จะตาย ก็จะเชื้อราก็จะหายครับก็จะไม่มีเชื้อรามาขึ้นอีกครับแต่ ก็มีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นได้อีกนะครับถ้าพายุมาใหม่มาอีกทีหนึ่งปีหน้าครับก็อาจจะขึ้นได้อีกถ้ามันขึ้นอีกเราก็ทำอย่างนี้ครับก็เช็ดไปพอหมดหน้าฝนก็เชื้อราก็จะไม่มีแล้วครับ ก็เชื้อราก็จะขึ้นระหว่าง2 เดือน3 เดือนช่วงหน้าฝนเนี่ยครับหลังจากนั้นก็จะไม่มีสำหรับผู้ที่มีรูปภาพสีน้ำมันราคาแพงๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ